พวกมึงมาชนกูทำไมวะพวกกู แล้วมีปัญหาอะไรไหมวะไอ้บ้าโอ้กูเหนื่อยซะ ตายซะมึง
เฮ้ยไม่นะไอ้บาง มึงทำอะไรเพื่อนกูวะไอ้สัส
มึงอยากโดนด้วยเหรอวะไอ้โกเดี๋ยวกูจัดให้ มาซัดกันอีกรอบดีกว่า มึงได้แค่นี้หรอกูไปดีกว่าเว้ย
ชิบหายแล้วไงล่ะ
เฮ้ยมึงมาทำอะไรกันวะไอ้พวกกนก
กูแค่มาเดินเล่นเว้ยแล้วมึงมีปัญหาอะไรวะ
ไอ้สัตว์เจอกู
เข้ามาดิวะไอ้เหี้ย ทำอะไรเพื่อนกูวะไอ้สัส
ไอสัตว์อันนี้เก่งเกินกูหนีก่อนดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ยก่อนที่จะโดนกระทืบตาย
มึงจะหนีไปไหนวะไอ้สัส
เฮ้ยกูหิวเหล้าอ่ะไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ อยู่กันดีๆล่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงมาทำอะไรวะไอเจไอร้อย
ทำไมวะไอทีหรือว่ามึงอยากโดนกระทืบวะ
ตายซะ
เฮ้ยมึงมาทำอะไรเพื่อนกูวะ
ตายซะมึง ไอสัตว์มึงได้แค่นี้เองเหรอวะกูไปดีกว่าเว้ย